ของปัญหาภัยแล้งกันบ้างนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรก็มีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดถึงแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งต่อไปครับ สำหรับการประชุมครั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งนะครับก็มาจากเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง เจ็ดสิบแปด ตำบลกว่า เจ็ดร้อย คนเข้าร่วมประชุมร่วมกับนายบุญธรรมเลิศสุขีเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดให้ทุกตำบลนะครับตอนนี้เร่งสำรวจแหล่งน้ำและก็สร้างฝายกักเก็บน้ำเพิ่มจากเดิมที่มีอยู่เพื่อสามารถเก็บน้ำได้เพิ่มมากขึ้นไว้ใช้ในช่วงของฤดูแล้งครับ
รวมทั้งยังขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็ขอให้เกษตรกรงดปลูกข้าวนาปังอย่างเด็ดขาดโดยแนะนำให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยแทนส่วนที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านบ้านหนองม้า